สวัสดีครับนักเรียนนะครับ part นี้คลิปนี้จะเป็นคลิปแนวข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบจะเป็น part ที่ 5นะครับ part ที่5นะครับ โจทย์จะเป็นหลักๆ คือเป็นการคูณ การหารเลขยกกำลังนะครับ เพราะนั้นก็เตรียมตัวแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อที่ 14 ข้อที่ 14 นะครับ โจทย์บอกว่าลบ4ส่วน3 x ยกกำลัง 10 นะครับ x กำลัง 10 หารด้วย8ส่วน9 x กำลัง 2 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองทำไปพร้อมกันก็ได้นะครับ ลองไปทำไปพร้อมกันก็ได้ สังเกตคือเห็นเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายหารใช่ไหมครับ เครื่องหมายหาร แล้วก็มันมีอะไรอีก มันมีเศษส่วน มันมีเศษส่วน ถ้าเศษส่วนหารเศษส่วนเขาเรียกเศษอะไร เศษซ้อนใช่ไหมครับ เศษซ้อนเพราะนั้นเราก็ มาลองทำไปพร้อมกันนะ solution นะครับก็ได้ไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ลบเท่าไหร่ครับ ลบ4ส่วน3 x กำลัง 10 นะครับ ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย8ส่วน9 x กำลัง 2 นะ ถามว่าครูครับทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ เราพยายามเปลี่ยนให้มันดูง่ายขึ้นครับ ตัวนี้เป็นการหารใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนให้มันเป็นเศษส่วนนะครับ ก็จะเป็นตามรูปแบบนี้เลยคือ a หารด้วย b เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ a ส่วน b นะครับ โอเคเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทำไงทีนี้ เราก็ <coughs> สังเกตมันเป็นเศษซ้อนใช่ไหมครับ เราก็เป็นไงครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนใช่ไหมครับ แต่ว่า ไอตัวนี้นะตัว 8 ส่วนตัว x นะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะได้ไปเลยครับลบ4ส่วน3 x กำลัง 10 นะครับ x กำลัง 10ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ คูณกับไอ้เครื่องหมายคูณแล้วกันเนาะคูณกับ9ส่วน8 9ส่วน8 x กำลัง 2 นะครับ ได้เป็นแบบนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วมันเป็นการคูณใช่ไหมครับ มันสามารถตัดถอดเดี๋ยวครูเขียนให้สวยงามดีกว่า เป็น 4x กำลัง 10 นะครับ 4x กำลัง 10 ส่วนด้วย 3 คูณกับเท่าไหร่ คูณกับ 9 ส่วน 8x กำลัง 2 สังเกตเห็นตรงนี้ครูจะคูณ x กำลัง 10 เข้าไปที่ตัวเศษนะครับ เพราะมันเป็นตัวเศษไง มันเป็นอยู่ที่ตัวเศษ ตัวนี้ครูจะคูณ x กำลัง 2 เข้าไป มันก็เป็นติดกันเลยเนาะทีนี้ พอเวลาเราสลับกันใช่ไหมครับ เศษซ้อนนี่จะเปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน จาก8ส่วน9กลายเป็นอะไร9ส่วน8นะครับ ทีนี้เราก็ตัดทอนกัน 3 เท่าไหร่ 3 1 3 3 3 9 เนาะ ตรงนี้ 4 เท่าไหร่ 4 1 4 4 2 8นะครับเสร็จแล้วมันจะเหลืออะไรมันจะเหลือ ลบ1ใช่ไหมครับลบ1คูณกับ x กำลัง10นะครับ และคูณกับอะไรคูณกับตรงนี้3 1 3เหลือเท่าไหร่ เหลือ3ส่วน2เนาะ3ส่วน2 x กำลัง2นะครับเพราะอะไรเพราะว่า4 1 4 4 2 8ใช่ไหมครับเสร็จแล้วทีนี้สังเกตเห็นอะไรเราตัดทอนอะไรได้อีกได้ไหมครับสังเกตตัวนี้ครับ เราลองมาคูณดิลองคูณดิได้อะไร ได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็นลบ3ส่วน2นะครับ3ส่วน2 x กำลัง10ส่วนด้วย x กำลัง2ใช่ไหมครับก็คืออะไรลบ1คูณ3ส่วน2ก็ได้ลบ3ส่วน2เนาะตัวนี้ x กำลัง10เป็นเศษก็มาตรงนี้ x กำลัง2เป็นส่วนก็มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อทีนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ สังเกตเห็นอะไรตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเจอเป็นแบบนี้ให้เข้าใจว่าการอะไรคือการหารใช่ไหมและมันเป็นเลขยกกำลังอีกแล้วก็เช็คดูว่าฐานเหมือนกันหรือยัง x x ฐานเหมือนกันเลยเนาะฐานเหมือนกันครับเลขชี้กำลังเนาะโทษทีถ้าการหารเลขกำลังฐานเหมือนกันให้จับเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับก็จะได้เป็นอะไรครับเป็นลบ3ส่วน2 x กำลัง10ลบ2นะครับสมบัติอะไรสมบัตินี้เลยก็คือ a กำลัง m ส่วนด้วย a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n นะครับเป็นแบบนี้เนาะนะครับ <coughs> แผ่นนี้คิดว่าครูคงไม่พอเดี๋ยวขออนุญาตไปแผ่นต่อไปนะครับ แผ่นต่อไปนะแต่ว่าโจทย์ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวครูญาตลอกโจทย์อันเดิมมาเนาะนะครับโจทย์อันเดิมเขาบอกว่านะครับก็จะเป็นเหลือลบ3ส่วน2 x กำลัง10ลบ2มันมาจากไหนมันมาจากตรงนี้ครับมันมาจากตัวนี้ ตัวนี้เป็นการหารใช่ไหมครับฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับโดยเอาตัวบนตั้งเอาตัว ไอตัวล่างลบนะครับตัวลบเนาะก็ตามสมบัตินี้เลยก็คือเป็น a กำลัง m ส่วนด้วย a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n นะครับโอเคนะครับได้แบบนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ได้เท่าไหร่ตัวนี้ก็เป็นลบ3ส่วน2เอ้ยโทษทีเป็นลบ3ส่วน2นะครับ คูณกับ x กำลัง10ลบ2เหลือ8ใช่ไหมครับ10ลบ2เหลือ8ใช่ไหมครับ10ลบ2เหลือ8เพราะนั้นเราตอบให้อยู่ในรูปสมบูรณ์กว่านี้ได้ไหมครับเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่ ต่ออวตอบนะครับตอบเป็นลบ3ส่วน2 x กำลัง8นะครับ ได้เป็นแบบนี้ออกมานะครับ ก็คือ concept หลักๆเลยตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนจากการหารนะให้เป็นเศษส่วนก่อนเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเศษซ้อนใช่ไหมเราจะได้พลิกขึ้นไปดูง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้มันเป็นเศษซ้อนปุ๊บใช่ไหมครับเปลี่ยนจากหารไปเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนกลับเศษเป็นส่วนยังไงจากเดิมมัน8ส่วน9ใช่ไหมครับก็เป็น9ส่วน8แล้วก็คูณ x เข้ามาให้มันดูง่ายนะครับแล้วเราก็ตัดทอนกันมันเป็นเหมือนการคูณเศษส่วนธรรมดาเลย การคูณเศษส่วนคือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน นะครับเสร็จแล้วก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังนะครับโดยเป็นการหารเลขกำลังก็ฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นลบ3ส่วน2คูณกับ x ยกกำลัง8นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับรอดูคลิปถัดไปนะครับ